สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเห็นข้างหลังผมไหมครับที่นี่คือโกดังรถมือสองนะครับทั้งมือแรกและมือสองเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาเดินดูโกดังนี้นะครับว่ามีรถรุ่นไหนบ้างมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อน มา ดูโกดังของมดแดงมอเตอร์ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
One day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to
สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาบุกโกดัง มอไซค์นะครับเป็นทั้งรถมือแรกแล้วก็มือสองนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาดูว่ามีรุ่นอะไรบ้างแล้วก็มีแบบไหนบ้างนะครับตัวนี้จะเป็น โกดังที่ไหนนั้นเดี๋ยวช่างกิจจะบอกท้ายคลิปนะครับท่านเพื่อนสนใจหรือว่าอยากได้รถรุ่นไหนก็สามารถมาติดต่อที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปดูก่อนว่าในโกดังนี้มีรถอะไรบ้าง มองดูด้วยสายตาก็เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆมีทั้งที่เป็นตัวมอไซค์ที่เป็นคลาสสิกมอไซค์ที่เป็น ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้าก็มีนะครับเพื่อนๆทั้งที่ประกอบเสร็จและยังไม่ประกอบเสร็จนะครับแล้วก็มีทั้งรถ มือแรกแล้วก็มือสองนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนไปดูว่า มีรุ่นไหนบ้าง ที่น่าสนใจหรือเปล่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถ มาติดต่อที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปช่างกิจจะบอกว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ หลักๆแล้วส่วนใหญ่นะครับจะเป็นรถมือสองนะครับ GPX นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะเป็นตัวเจ้าตัว GPX Demon ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 125 cc นะครับเพื่อน Demon 125 cc เป็น GPX แต่ไม่แน่ใจว่า เป็น ผลิตที่ไทยหรือที่จีนนั่นเพื่อน ตัวนี้จะมีราคาเงินสดอยู่ที่ 29,000 บาทเพื่อนๆ GPX Demon 125 cc นะครับ จะมีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงเดี๋ยวทางกิจภัณฑ์เพื่อนดูรอบๆก่อน จะมีลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับฝั่งนี้จะเป็น เจ้าตัวรถไฟฟ้าที่ทำการประกอบเสร็จนะครับจริงๆแล้วรถไฟฟ้าเขาจะมาเป็นลังเป็นกล่องนะครับที่นี่มาถึงเนี่ยก็จะมีการประกอบมีช่างเป็นคนประกอบให้จะมีทั้งแบบ2ล้อแล้วก็แบบ3ล้อนะครับนั่งขับ แบบ ไม่ต้อง เรียกว่าอะไรล่ะไม่ล้ม จะมีแบบ3ล้อนะครับส่วนที่ยังไม่ประกอบก็จะเป็นลังเป็นกล่องแบบนั้นนั่นเพื่อน เนี่ย เยอะแยะมากมายมีทั้งมือแรกและมือสองนะครับ ทีนี้มี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนั้นเพื่อนHonda Yamaha ก็มีนะครับส่วนนี้จะเป็นพวกGPX ที่เป็นแนวทรงคลาสสิกหน่อยนะครับตัวนี้ นี่จะเป็นรถมือสองนะครับนี่จะเป็นรถมือสอง GPX ตัวนี้ก็จะเป็น GPX ตัวนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ 65,000 กับอีก500นั้นเพื่อน เนี่ยตัวนี้เป็น GPX สีแดง ฝั่งนู้นจะเป็นตัว3ล้อ3ล้อเรียกว่า ยังไงล่ะเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูราคาคันนั้นจะเท่าไหร่เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นเดี๋ยวจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถมือสองนะเพื่อนๆมีทั้ง ฟรีดาวเงินสดและก็ดาวก็สามารถซื้อได้นะครับที่นี่ครับตัวนี้จะเป็นGPX 125 ทั้งแถวเลยสังเกตดูเพื่อนจะมีทั้งสีแดงและสีดำนะครับตัวนี้จะมีแถวนี้เป็น10กว่าคันเลยรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ราคาคร่าวๆนะครับจะอยู่ที่29,000นะครับเพื่อนแถวนี้ คันละ 29,000นั้นเพื่อน GPX 125 สีแดงและสีดำนะครับสวยนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นรถจีนเพื่อนๆอย่างตัวนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ 26,000 บาทอันนี้ช่างกิจก็ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะเพื่อน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะเขียนว่า 125S ตัวนี้ก็จะมีราคา 21,000 กับอีก200 บาทนะครับจะเป็นทรงเหมือนคล้ายๆเวฟนั้นเพื่อน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น ของ รุ่นไหนนะครับตัวนี้ช่างกิจไม่แน่ใจนะครับเพื่อน ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะมี GPX ตัวนี้ไม่ใช่ GPX ตัวนี้เป็น อะไรก็ไม่รู้แต่ จะออกทรงเหมือน คลาสสิกโบราณเพื่อนๆตัวถังน่าจะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 49,000 กับอีก400 บาทนะครับ ช่างกิจอธิบายไม่ถูกนะเพื่อนว่ามันมีรูปทรงยังไงให้เพื่อนๆดูไปเลยนะครับ ผมไม่ค่อยรู้จักรูปทรงที่เขาเรียกกันเท่าไหร่นะครับรถ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจที่ในแนวแบบนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับอาจจะ มีรถไว้ขับแบบเพลินๆสนุกๆไม่ขับทางไกลมากไม่ใช้งานหนักมากก็จะสามารถ ขับได้นะครับพวกนี้นะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น อะไร ทรงเหมือน คาวาซากิแต่ก่อนแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับเพื่อน ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรแต่ทุกคันที่นี่จดทะเบียนได้นะครับเพื่อนๆจดทะเบียนได้มีทะเบียนทุกคันนะครับเพื่อนๆสนใจ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กลุ่ม automatic ราคาจะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับตัวนี้ ทรงจะออกเหมือนมีโอ รุ่นก่อนๆนะครับแต่ไม่ใช่มีโอแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับเพื่อน ยี่ห้อ SYM ยี่ห้อ SYM นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับรวมผ่อนแล้วจะตกที่ 34,000 กับอีก20 บาทนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้หลักๆก็จะเป็น GPX ตัวนี้จะเป็น GPX 150 นะครับสไตล์คลาสสิก สีดำส่วนมากจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับเพื่อนๆรูปลักษณ์รูปทรงก็จะประมาณที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวช่างกิจพาเพื่อนมาดูคันนี้3 ล้อคันนี้เรียกว่ามีความน่าสนใจ เป็นพิเศษ ตัวนี้จะเป็น3 ล้อ เป็นรถไฟฟ้านะเพื่อน เป็นรถไฟฟ้า ถือว่า เดี๋ยวดูราคาก่อน ตัวนี้ไม่มีราคา น่าจะอยู่ที่ประมาณน่าจะ 30,000 กว่าบาท สำหรับคันนี้นะครับ ส่วนข้างๆกันตัวนี้ก็จะเป็น ลักษณะเหมือน chopper ขนาดใหญ่ ยี่ห้อเดี๋ยวช่างเกียรติให้ดูยี่ห้อ ตัวนี้ยี่ห้ออะไรช่างเกียรติอ่านไม่ออกครับราคาจะอยู่ที่ 49,000 กับอีก400 บาทนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่องยนต์200 ซีซีนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์200 ซีซี ถือว่าราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ อาจจะ มีไว้ขับแบบสนุกสนุกเล่นๆไม่แบบขับหนักมากนะครับก็จะสามารถ ซื้อได้ในราคานี้นะครับถือว่าไม่แพงนะครับรถทุกคันถ้าซื้อก็มีการสตาร์ทเครื่องติดเครื่องติดเรียบร้อยทุกอย่างอยู่แล้วนะครับถึงมีการส่งมอบให้ลูกค้า 49,000 กับอีก400 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวสีดำคันนี้ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น สามล้อไฟฟ้า สามล้อไฟฟ้าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 20,000 กับอีก 5,000 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องตรวจสอบถามกันอีกที ตัวนี้เขาก็จะมีระบบกุญแจ ทั้งรีโมททั้งเป็นกุญแจดอกเสียบให้นะครับจะมีทั้งหมด2ชุดแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นสีแดง แล้วก็จะมีสีฟ้าสีดำ เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นฟิน ตัวนี้ต้องบอกก่อนมีทั้งรถใหม่และรถเก่านั้นเพื่อน ฟินก็มีแกรนด์ฟิโนก็มีนะครับไอเวฟก็มีทุกรุ่นนะครับสำหรับโกดังนี้เดี๋ยวช่างกิจจะบอกว่าที่นี่ที่ไหนใครอยากได้สนใจสามารถมาดูได้ เนี่ยเพื่อนๆ ตัวนี้เขาเรียกว่า GPX Drone หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะ มันจะออกทรงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เจ็ตสกี เนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์น่าจะ150นะครับโดรน อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องดูข้อมูลอีกทีหนึ่ง มีสี เรียกว่าสีส้มกับสีออกฟ้าๆหน่อยนะครับ GPX Drone ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
The mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations.
ที่นี่ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับโกดังรถมือสองนะครับนี่ช่างกิจพาเพื่อนๆมาดูก็จะมีประมาณนี้นะครับ เผื่อใครที่สนใจหรือกำลังมองหารถมือสองอยู่นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่นี่ เดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูเจ้าตัวโดรนคันเมื่อกี้จะมีราคาเท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกลุ่มของรถไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้2ล้อจะอยู่ที่ 17,000 กับอีก500นะครับส่วนถ้าเป็นตัว3ล้อน่าจะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทประมาณ 25,000 นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ พวกนี้ก็จะยังไม่ประกอบยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดู GPX Drone คันนี้มีราคาเท่าไหร่ ไม่มีราคา คันนี้ไม่มีราคาบอกครับเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นGPX Drone มันจะออกสไตล์เหมือนPCX กันนะเพื่อนๆแต่มันจะมีรูปลักษณ์ที่ใหญ่กว่า GPX ใหญ่กว่า PCX นะครับมันทรงเดียวกันแต่มันใหญ่กว่า แล้วก็เรื่องของราคาช่างกิจก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยว หาดูไม่เจอ นู่นเยอะแยะมากมาย สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่มดแดงมอเตอร์นะครับสาขาเดชอุดมนะครับวันนี้ช่างกิจพาเพื่อนๆมาบุก ถึงหลังบ้านถึงหลังโกดังของเขาเลยนะครับจะมีรถประมาณนี้นะครับเยอะแยะมากมายใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามเขาได้มีทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับที่นี่ มีแทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อรวมทั้งรถไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่ก็จะมีรถ3ล้อที่เป็นรถบรรทุกด้วยนะครับเพื่อนๆถือว่าเขามีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่พาเพื่อนมาเยี่ยมโกดังมือสองเฉยๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ช่างกิจมีอะไร ดีๆเดี๋ยวจะมานำเสนอเพื่อนๆใหม่อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ